ความขี้เกียจขี้คร้านท้อแท้อ่อนแอนี่เป็นกิเลสทั้งนั้น พากันฝืนนะไม่ฝืนไม่ได้นะ โอ้เรื่องการจะทำความดีนี่ เมื่อยังไม่เป็นพื้นเป็นฐานนี่มันต้องรีบสุดเหวี่ยงมันนะ มันต่อสู้เรานี้สุดเหวี่ยง มันไม่อยากให้ทำเลยนั่นขึ้นชื่อว่าความดีแล้วมันปิดตายเลยตายเลยนะนี่เวลามันหนานี่ฝืนไปฝืนมาก็พอแย้มออกบ้างพอรอดได้รอดได้รอดออกรอดออกต่อไปค่อยเบิกกว้างกว้างทีนี้เวลามันเป็นนิสัยเคยทำแล้วไม่ได้ทำความดีวันหนึ่งอยู่ไม่ได้นะนั่นเห็นไหม ทางดีเปิดกว้างแล้วไม่ได้ทำอยู่ไม่ได้มันหักเป็นอยู่ในใจ รู้สึกมันมีอะไรตะขิดตะขวางไม่สะดวกสบายถ้าไม่ได้ทำความดีเช่นภาวนานี่ไม่ได้มากน้อยก็เอา มันก็ชุ่มเย็นขึ้นในใจนี่ทางดีเปิดแล้ว ได้อย่างนั้น อันนี้ยิ่งถึงขั้นที่ที่เคยพูดให้ฟัง ขั้นอัตโนมัติขั้นธรรมมีกำลังที่จะออกให้หลุดพ้นโดยถ่ายเดียวแล้วนั่นไม่มีวันมีคืน ล้างจนล้างเอาไว้ขนาดนั้นนะพลังของธรรมทางดีมีกำลังมากจะจะอยู่ไม่ได้มีแต่อยู่ไม่ได้ที่จะไปท่าเดียวท่าเดียว นั่นถึงขั้นธรรมมีกำลัง กิเลสหายหน้าไปหมดนะ เพราะฉะนั้นถึงย้อนมารู้มันได้ว่าความขี้เกียจขี้คร้านท้อแท้อ่อนแอนี่เป็นกิเลสทั้งนั้น เมื่อทำมันนี้ขึ้นแล้วความอ่อนแอท้อแท้นี่ไม่มี มีแต่ดีดผึ่งผึ่งผึ่งเลยพ้นโดยถ่ายเดียวเท่านั้นนั่น เนี่ยทำถึงขั้นตายใจแล้วตายใจได้อย่างนั้น